สวัสดีครับ ผมมโนกนขกครับวันนี้ เรามีนัดกันที่กระทรวงพลังงานครับวันนี้ทางคณะเราคณะคปง ปกป้องพลังงานแห่งชาติครับแล้วก็เครือข่ายประชาชน มีหลายกลุ่มหลายก้อนครับมีทุกสีครับ จะมาพบท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานครับเฮียเพ้งครับ ก็มาให้ข้อมูลแล้วก็มาสอบถามข้อมูล ว่าเรื่องพลังงานประเทศเราว่าทำไมถึงแพงครับมันแพงเพราะอะไรแล้วเรา จะทวงถามท่านรัฐมนตรีว่า ที่ท่านให้คำตอบพวกเราเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าว่า พลังงานขาดแคลนแล้วก็แก๊สขาดแคลนแล้วก็ ปิดท่อแก๊สยามาด้ามีปัญหาทำให้ ไฟฟ้ามีปัญหาวิกฤตพลังงานแห่งชาตินี่มันมันจริงหรือเปล่าครับจริงหรือเท็จพวกเราก็เลยมามามาถามท่านรัฐมนตรีครับ แล้วก็วันนี้จะมีหลายหลายคนมาครับมีท่านหม่อมหลวงกรแล้วก็ท่านผู้การวินัยแล้วก็มีคุณพยอม คุณชนิรันดร์พยอมแย้ม แล้วก็ แพทย์หญิงกมลพันธ์ แล้วก็มีพันโทรัชเกียรติด้วยครับก็คือเครือข่ายพลังงานเรามากันหมดครับ คือวันนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นครับมีแต่เป็นวาระประชาชนครับผม แล้วก็เมื่อวานอยากเล่าฟังเมื่อวานผมไป ภารกิจที่ ระยองมาก็ไปไปดูรถ รถรถแก๊สที่ระเบิดนะครับ เป็นรถของ เอ็น จี วี ครับรถโดยสารสาธารณะ มีผู้เสียชีวิตเจ็ดคนครับโดนไฟคอกหมดเลยแล้วรถระเบิดด้วย แล้วก็สื่อทุกสื่อเนี่ยออกข่าวว่าเป็น แอล พี จี นะครับเป็นการบิดเบือนข้อมูลครับเพราะว่าผมมีหลักฐานหมดเลยผมไปหา ท่านผู้กำกับมาเจ้าของคดีเลย เป็นรถ เอ็น จี วี ครับใหม่ๆเอี่ยมแล้วครับผมแล้วก็เกิด ไปชนตอหม้อแล้วก็พลิกคว่ำ พลิกคว่ำปุ๊บมันก็ไถไปเป็นสิบเมตรแล้วก็เกิดประกายไฟแล้วก็แก๊สรั่วพอแก๊สรั่วรถมันเป็นระบบน้ำมันเบนซินด้วยฮะมันก็เลยไฟลุกไหม้ ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีครับไฟคอกเจ็ดศพแล้วก็อีกสองคนก็สาหัสครับตอนนี้อยู่โรงพยาบาลผมก็เลยจะมาถาม ผู้หลักผู้ใหญ่ว่า เอ็น จี วี เนี่ยมันปลอดภัยจริงเหรอทำไมคุณถึงอยากให้ใช้แต่ เอ็น จี วี มันเพราะอะไรแล้วทำไมคุณถึงรังเกียจ แอล พี จี ในเมื่อทั่วโลกนี่เขาใช้ แอล พี จี หมดแม้กระทั่งรถของอ่าท่านควีนอลิซาเบธอังกฤษครับท่านก็ใช้ แอล พี จี ครับประเทศญี่ปุ่นสหรัฐประเทศออสเตรเลีย นอร์เวย์ทุกประเทศครับเขารณรงค์ให้ใช้ แอล พี จี ครับผมปลอดภัยแน่นอนแล้วทำไมถึงประเทศเราไม่อยากให้ใช้มันเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงรังเกียจ แอล พี จี แล้วก็สนับสนุน เอ็น จี วี อย่างเดียวมันมีอะไรลึกๆหรือเปล่าครับก็อยากถามทางผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็วันนี้ครับ จะทำให้ตาแหกครับผมก็รอตามข่าวนะครับอาจจะมี มีข่าวมาเรื่อยๆครับเรื่องนี้พลังงานคือชีวิตครับ อย่าเบื่อครับสวัสดีครับมโนกนคครับ ตอนนี้อยู่หน้ากระทรวงครับ น่ะดูดูดูกระทรวงพลังงานนะครับ ใหญ่โตมากครับ ใหญ่โตมาก เป็นตึกของพูดง่ายเป็นตึกของปตทนะครับ นี่ผมอยู่นอกรั้วครับยังไม่ได้เข้าไป ก็เหมือน พูดเล่นๆแซวกันเล่นๆครับกระทรวงพลังงานก็เหมือนแผนกหนึ่งของปตทครับผม มันก็เลย <laughs> ต้องประชาชนก็ต้องรู้เท่าทันหน่อยครับ โอเคครับสวัสดีครับมโนกนกครับ